อีหญิงเนี่ยก็เลยไปดมฟุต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 ที่จิ๋มของนางเอกโอ้กลิ่นของนางฟ้านางสวรรค์แต่มึงให้กูดูอะไรเนี่ยมึงทำหนังสยองขวัญแบบไม่เอาใจคนดูเลยอะอ่ะมึงจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ช่างมึงกูจะเล่าหนังแบบนี้สวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับก็เป็นรายการหนังนอกกระแสหนุ่มที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูดูคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจผมก็จะไปดูมากเลยเพื่อนฟังครับส่วนหนังในคราวนี้นะครับคือเรื่อง Tonight She Comes สาวสวยสยองนะครับผมชื่อไทม์คิดเองแล้วนะฮะเรื่องย่อคร่าวนะครับก็เกี่ยวกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังตามหาเพื่อนสาวที่หายตัวเข้ามาในป่าแต่เมื่อได้เจออีกครั้งเนี่ยเธอก็ได้กลายเป็นอามนุษย์สุดสยองที่ฆ่าไม่ตายไปเสียแล้วนะครับและสุดท้ายเรื่องราวจะจบลงอย่างไรก็ไปฟังสปอยกันได้เลยครับผมบอกเลยครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเชี่ยมากๆครับและหลังจากนี้ก็คือสปอยนะครับผมใครที่คิดจะไปดูนะฮะก็ปิดคลิปนี้ได้เลยครับแต่ถ้าใครที่ไม่คิดจะไปดูนะฮะก็ฟังผมสปอยแล้วกันนะครับเริ่มเรื่องนะก็เป็นผู้หญิงเนี่ยกำลังหวาดกลัววิ่งหนีอยู่นะครับและตัวเนี่ยก็เลือดโชกไปเลยนะฮะและตอนนั้นเองที่ท้องของเธอเนี่ยก็เริ่มปูดเข้ามาเรื่อยๆแล้วเธอเนี่ยก็เอากระจกที่แตกเนี่ยมาแทงท้องตัวเองแทงแทงแทงอ้า และพอภาพตัดมาอีกทีเนี่ยก็เป็นนางเอกที่กำลังนั่งอยู่กับเพื่อนในรถซึ่งเพื่อนของนางเนี่ยผมจะขอตั้งชื่อว่าหยิกแล้วกันนะเพราะนางผมหยิกๆก็เมาไปขับรถไปซึ่งหยิกเนี่ยก็เป็นห่วงเพื่อนที่ชื่อคิตตี้คนนึงแล้วก็เลยถามนางเอกว่าฉันจะโทรไปหาอีคิตตี้ดีไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าเธออยู่คนเดียวจะเป็นอะไรหรือเปล่าอีนางเอกก็บอกโอ้ยไอ้ลายนั้นน่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกไม่เป็นอะไรหรอกนะเชื่อใจฉันได้เธอน่ะโอเคแน่นอนและภาพก็ตัดมาที่ผู้หญิงคนแรกตอนเริ่มเรื่องอีกทีซึ่งผู้หญิงคนนี้แหละก็คืออีคิตตี้ตอนนี้ท้องมันปูดโตจนเหมือนกับยังจะมีตัวอะไรโผล่มาเลยนะไอคิตตี้เนี่ยแม่งก็เอาไอ้เศษกระจกเนี่ย แทงเข้าไปที่ท้องตัวเองอย่างจังเลยนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่านางเนี่ยตายหรือเปล่านะฮะและภาพก็ตัดมาอีกทีทางฝั่งพระเอกที่ทำงานเป็นคนส่งจดหมายของเอกชนก็ขับรถไล่ส่งไปเรื่อยๆจนไปเจอจดหมายฉบับหนึ่งนะครับซึ่งจ่าหน้าถึงคริสตี้ แล้วไอ้จดหมายฉบับนี้เนี่ยหายังไงก็หาไม่เจอนะครับซึ่งเพื่อนที่มันนั่งมาด้วยกันเนี่ยซึ่งผมจะขอเรียกว่าหนวดแล้วกันนะเพราะมันมีหนวดเฟิร์มๆนะครับบอกว่า โอ้นายเนี่ยทำงานเป็นคนส่งจดหมายได้ห่วยมากๆเลยนะ ทิ้งไปเถอะไอ้จดหมายฉบับเนี้ย แต่พระเอกเนี่ยก็มองว่าแบบเฮ้ยกูจะละทิ้งหน้าที่ไม่ได้ก็จะต้องตามส่งจดหมายนี้ให้ได้ว่า สถานที่นั้นมันอยู่ที่ไหนวะซึ่งไอ้หนวดเนี่ยก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวฉันขอเยี่ยวแถวนี้ก่อนนายเนี่ยขับรถล่วงหน้าไปก่อนเลยก็ได้ซึ่งไอสถานที่ที่พระเอกจะไปส่งเนี่ยมันไม่ได้ไกลจากที่ไอ้หนวดมันเยี่ยวสักเท่าไหร่นะครับซึ่งมันเขียนไว้ว่าเป็นสถานที่ส่วนบุคคลห้ามบุกเข้าไป แต่พระเอกเนี่ยมันก็มองว่าแบบเฮ้ยกูจะส่งจดหมายคงไม่เป็นไรหรอกมั้งมันก็เลยขับรถเข้าไปนะครับซึ่งข้างในเนี่ยเป็นพื้นที่กว้างใหญ่มากมีบ้านหลายหลังเลยแต่พอเข้าไปเคาะเข้าไป เรียกใครเนี่ยก็ไม่มีใครอยู่ในนั้นไม่มีใครตอบรับเลยนะครับแต่ในตอนนั้นเองเนี่ยก็มีคนแอบมองพระเอกอยู่ข้างหลังนะแต่ไอ้ครั้นที่พระเอกเนี่ยจะเอาจดหมายนั้นกลับไปเนี่ยมันก็ไม่อยากไงเห็นเปยวนอยู่ที่บ้านแม่งก็ไปนั่งไปนอนเฉยเลยนะจนคนที่แอบดูพระเอกอยู่เนี่ยก็เข้าไปโปะยาสลบนะครับพร้อมกับเอาไขควงเนี่ยมาทำอะไรกับพระเอกสักอย่างหนึ่งนะฮะและคราวนี้ตัดกลับมาที่หนวดนะครับซึ่งตอนนี้มันเยี่ยวเสร็จแล้วก็โทรหาพระเอกจะให้พระเอกมารับแต่โทรยังไงเนี่ยก็โทรไม่ติดนะครับเป็นสัญญาณตอบรับตลอดเลยซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยรถของพวกนางเอกเนี่ยก็ขับมาที่บ้านคิตตี้เหมือนกันแล้วก็กำลังจะถอดเสื้อผ้าอาบแดด ไอ้หนวดเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยแบบหื่นเลยนะครับเอากล้องส่องทางไกลเนี่ยมาส่องแล้วก็แบบชักว่าวไปด้วยแต่หยิกเนี่ยก็มองเฮ้ย มันมี ใครแอบมองฉันอยู่เปล่าเหมือนฉันเห็นจู่มาเลยนะ คราวนี้ไอ้หนวดมันก็เริ่มกลัวไงมันก็เลยจะรีบวิ่งหนีพวกนางเอกกับหญิงเนี่ยก็เลยเซ็งเลยนะจะเดินเข้ามาที่บ้านคิตตี้แต่เจอพระเอกเนี่ยกำลังนอนอยู่ที่เปยวนก็เลยเอาปืนออกมา แล้วก็ไปปลุกพระเอกบอกว่าแกเป็นใครน่ะแกมาทำอะไรอยู่นี่ฮะ พระเอกก็บอกเออ เออพวกคุณคุณใช่คิตตี้ไหมผมอ่ะมันจะมาส่งจดหมายให้น่ะ เออเธอคุณใช่คิตตี้หรือเปล่าซึ่งนางเอกก็บอกว่า ใช่เหรอแกเนี่ยเป็นคนส่งจดหมายแน่เหรอแกต้องเป็นพวกไม่ดีแน่เลย แล้วก็เอาปืนเนี่ยยิงซึ่งมันเป็นปืนฉีดน้ำนะครับก็ทำให้พระเอกเนี่ยแม่ง กลัวจนเยี่ยวแตกเลยนะแล้วก็สังเกตที่แขนตัวเองว่าเหมือนมีรอยที่ใครก็ไม่รู้มากรีดเอาไว้นะครับเลือดไหลเต็มเลยนะฮะและตัดมาทางไอ้หน่วยอีกทีนะครับที่กำลังเดินสำรวจป่าแถวนั้นนะครับแล้วก็เจอมือถือของคิตตี้เนี่ยตกอยู่พอหยิบขึ้นมาเนี่ยก็มาไล่ดูเอ๊ะมีรูปของนางเอกมีรูปของหญิงอยู่แล้วมันก็เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว สักพักไอ้เยี่ยวนั้นน่ะ ไปโดนคิตตี้ที่นอนอยู่ซึ่งอีหนวดก็ตกใจเลยคิดว่าเป็นศพหรือเปล่าวะแต่การว่าทำไมศพมันดูดีจังวะแบบผิวเรียบเนียนโป๊เปลือยขาวสวยไม่มีรอยเลือดสักหยดเปื้อเปื้อนเลยนะครับในขณะที่ไอ้คืนเนี่ยกำลังจะทำเรื่องลามกนะฮะคิตตี้เนี่ยก็ลืมตาเบิกโพลงขึ้นมานะครับก็แสดงว่ายังไม่ตายไอ้หนวดเนี่ยก็เลยบอกเออเออผมไม่ได้จะทำอะไรนะผมแค่จะเช็คว่าคุณ เป็นอะไรหรือเปล่าเท่านั้นเองอะเอาเสื้อผมไปใส่สิแล้วมันเนี่ยก็เอามือถือของคิตตี้เนี่ยจะโทรไปหากลุ่มนางเอกแต่การว่าไอ้ตอนนั้นเองเนี่ยที่ไอ้นางเอกกับอีกกับไอ้พระเอกเนี่ยแม่งกำลังกินเหล้าเมาอยู่เลยนางเอกเนี่ยแม่งถึงกับอ้วกเลยนะครับซึ่งหญิงเนี่ยมันก็บอกว่าอ๋อช่วงนี้เนี่ยเธอเป็นประจำเดือนก็เลยอาจจะทำให้ร่างกายเธอเนี่ยแปลกๆไปสักหน่อยแต่ตอนนี้นะฉันน่ะเปียกไปหมดแล้วเรามาเอากันไหมหยิกกับพระเอกเนี่ยมันก็เลยจะเข้าไปเอากันในบ้านนะครับแต่บ้านนี้เนี่ยจะเคาะยังไงจะทุบยังไงเนี่ยก็ไม่มีใครมาเปิดต้อนรับเลยนะครับมันก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวกูเอากันข้างนอกก็ได้ว่าเอาดอก็ได้ไอ้พระเอกมึงไปเอาเบาะมาลองหน่อย พระเอกแม่งหื่นจัดรีบวิ่งวิ่งวิ่งไปเอาเบาะมาเลยนะซึ่งนางเอกที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยทักว่าเฮ้ยนายเนี่ยจะเอาเพื่อนฉันเหรอ ฉันบอกไว้ก่อนนะว่าเธอเนี่ยยัง virgin พระเอกก็แบบเฮ้อ virgin จริงเหรออีกเนี่ยนะข่าวเนี่ยพระเอกแม่งก็เริ่ม รู้สึกไม่ค่อยดีและเหมือนแบบจะรู้สึกผิดอะหยิกเนี่ยมันก็เลยมองว่าโอ๊ยทำไมพระเอกช้าจังเลยวะเดินไปตามซะหน่อยแล้วทันใดนั้นเองก็มีเสียงไอ้หนวดร้อง แล้วทุกคนก็หันไปตามเสียงนั้นนะครับซึ่งมันเป็นอีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบเลยนะแล้วพอนางเอกเนี่ยมองไปดีๆไกลๆเนี่ยก็เจอไอ้คิตตี้เนี่ยเลือดท่วมตัวเลยนะครับกำลังเดินตรงมาหาพวกนางเอกพระเอกจนนางเอกเนี่ยก็สังเกตว่าเอ๊ะมันมีข้อความจากคิตตี้โทรเข้ามานี่นา แต่พอเปิดฟังเนี่ยก็คือเป็นข้อความของไอ้หนวดเนี่ยที่พูดทิ้งเอาไว้นั่นเองนะครับแล้วพอหันขึ้นมามองคิตตี้อีกทีนี่กลายว่าคิตตี้เนี่ยหายไปแล้วนะซึ่งก็เดาว่าไอ้คิตตี้เนี่ยแม่งเดินลงทะเลสาบไปเลยอะแล้วพอตกกลางคืนนะครับนางเอกเนี่ยมันก็จะขับรถออกจากที่นี่แล้วแต่รถเนี่ยมันดันสตาร์ทไม่ติดนะครับเหมือนกับรถพังนะฮะมันก็เลยมานั่งคุยกับพระเอกว่าจะเรียกตำรวจมาซึ่งกว่าตำรวจจะมาเนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะไอ้หยิกแม่งก็นั่งแดกเหล้าจนเมาหยำเปเลยจนสักพักไอ้คิตตี้เนี่ยแม่งก็โผล่ขึ้นมาจากทะเลสาบซึ่งทุกคนที่เห็นเนี่ยก็งงเลยว่าแบบโผล่มาจากน้ำได้ไงวะที่มือเนี่ยมันมีเหมือนกับเศษกระจกแตกถือไว้ด้วยมันก็เดินตรงเข้ามาที่พระเอกซึ่งพระเอกเนี่ยมันก็แบบทำหน้าหมั่นเคี้ยวนะเพราะว่าอีคิตตี้เนี่ยมันเปลือยไงและคิตตี้แม่งหุ่นดีด้วยก็นึกว่าจะมาทำอะไรเสียวๆหรือเปล่าแต่ไม่ใช่อีคิตตี้เนี่ยมาบีบคอแล้วก็จะเอากระจกเนี่ยมาแทงพระเอกแต่หยิกเนี่ยแม่งประสาทไวมากรีบกัดต่อไปก่อนจนทำให้พระเอกเนี่ยมันหนีรอดไปได้อีคิตตี้เนี่ยมันก็จะเข้าไปทำร้ายหยิกแต่นางเอกเนี่ยมันก็บอกว่าคิตตี้มึงมานี่มึงห้ามทำร้ายหยิกเพื่อนกู คิตตี้มันก็เลยเดินเข้าไปหานางเอกนะฮะนางเอกเนี่ยมันก็เอาไม้พายเนี่ยฟาดไปที่คิตตี้ซึ่งคิตตี้มันก็ไม่เป็นไรนะในดอกแรกแต่พอฟาดอีกทีเนี่ยก็ถึงกับสลบไปเลยนะครับ แล้วก็สั่งให้พระเอกเนี่ยมึงไปทำยังไงก็ได้เข้าบ้านไปให้ได้หาอะไรพังเข้าไป แต่พระเอกเนี่ยแม่งเหมือนเป็นคนที่แบบบื้อบื้อโง่โง่พยายามจะเอาไหล่กระแทกแต่กระแทกยังไงก็กระแทกไม่ได้จนนางเอกเนี่ยมันก็บอกว่าโอ้ทำไมบื้อจังวะมึงก็ทำลายกระจกแล้วก็ ยื่นมือเข้าไปเปิดสิและในขณะที่นางเอกเนี่ยมันจะเอาไม้พายในกระทุ้งก็มีคนแก่เนี่ยโผล่มาพอดีแล้วก็บอกอ้าว คุณเป็นเจ้าของบ้านที่นี่เหรอเปิดให้ฉันเข้าไปหน่อยได้ไหมไอ้แก่เนี่ยแม่งก็ไม่ยอมไม่เข้านะครับผมและตอนนั้นเองนะที่อีคิตตี้เนี่ยตื่นขึ้นมาอีกครั้งนะซึ่งผมจะไม่ขอเรียกว่าคิตตี้แล้วกันจะขอเรียกว่าอีผีนะฮะ มันก็จะเข้ามาทำร้ายพวกพระเอกนางเอกนี่เนี่ยมันเอาไม้พายฟาดแต่การว่าอีผีนี่มันรับได้มันเหมือนแบบมันมีทักษะการพัฒนาการเรียนรู้อ่ะพอรับได้เนี่ยแม่งก็ฟาดกับนางเอกแม่งก็ถึงกับกลิ้งเลยนะแล้วก็ฟาดไปที่พระเอกและไอ้ผีเนี่ยก็เดินเข้าไปหาอีกที่กำลังอยู่ในถุงนอนจับถุงนอนขึ้นมาฟาดกับต้นไม้จนอีกก็ตายคาตรงนั้นเลยนะครับถึงขนาดหยิบไส้ของหญิงมาแดกเลยนะซึ่งในจังหวะนั้นเองนะครับก็มีผู้หญิงปริศนาเนี่ยตะโกนว่าพวกเธอรีบมาทางนี้เร็ว พระเอกกับนางเอกเนี่ยก็เลยรีบวิ่งตามเข้าไปนะครับจนเข้าไปในบ้านได้และพอเข้ามาได้เนี่ยก็มีผู้ชายปริศนาคนที่กรีดเลือดตัวเองมาแล้วก็เขียนออกมาเป็นคล้ายๆกับวงเวททำให้อีผีเนี่ยเดินตามเข้ามาในบ้านไม่ได้นะครับซึ่งไอ้ชายปริศนาเนี่ยมันชื่อว่าฟิลิปแต่ผมขอเรียกว่าไอ้ชายแล้วกันส่วนผู้หญิงปริศนาเนี่ยมันชื่อว่าเฟลิซิตี้ผมจะขอเรียกว่าไอ้หญิงแล้วกันนะง่ายๆพระเอกกับนางเอกเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าตัวเองจะปลอดภัยแต่ไม่ใช่นะครับอยู่ๆไอ้ลุงเนี่ยแม่งก็เอาปืนมาจ่อแล้วก็บังคับให้พระเอกกับนางเอกเนี่ยเข้าร่วมพิธีบูชายัญซึ่งไอ้หญิงเนี่ย มันเป็นลูกสาวของไอ้ลุงคนนี้นะมันก็บอกพ่อว่าแบบพ่อหนูว่าอย่าทำเลย สิ่งที่พ่อทำมาตลอดเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะไอ้ลุงเนี่ยก็บอกว่า พ่อรู้ว่าพ่อน่ะทำไม่ถูกพ่อถึงต้องการจะแก้ไขมันไงล่ะลูกเนี่ยไม่อยากได้แม่กลับมาเหรอ กลับไปเป็นครอบครัวเหมือนเดิมน่ะต้องเชื่อฟังคำสั่งพ่อนะเข้าใจไหม เอ้า ไปเตรียมพิธีซึ่งไอ้พิธีกรรมนี้เนี่ยเดาว่าน่าจะต้องฆ่าพระเอกกับนางเอกแล้วเลือดออกมาพอลุงเนี่ยมันจะเอาปืนจ่อไปที่พระเอกอีหญิงเนี่ยมันก็เอาตัวมาบังแล้วพ่ออย่าทำเลยแล้วไอ้ลุงเนี่ยมันก็เริ่มชักจะไม่ไหวแล้วมันก็เลยว่าถ้ามึงจะมาขวางกูกูจะยิงกระบาลมึงไอ้ชายเนี่ยมันก็หยิบปืนขึ้นมา ยิงพ่อตัวเองตายเออ ครอบครัวมึงนี่ก็เพี้ยนดีจริงๆนางเอกก็เลยถามต่อว่าแล้วเราจะเอายังไงกันต่อดีอีหญิงเนี่ยก็บอกว่าเราจะต้องทำพิธีกรรมเนรเทศอีผีนั่นออกไปเอ้าไอ้ชายมึงทำวงเวทหน่อยไอ้ชายเนี่ยก็ต้องเอามีดกรีดข้อมือตัวเองแกแล้วก็เอาเลือดเนี่ยมาสร้างเป็นวงเวทจนแม่งเสียเลือดจนหมดสติแล้วก็ตายไปเลยนะครับผมแต่หญิงเนี่ยก็ไม่ได้มีทีท่ากลัวหรือว่ากังวลอะไรนะถึงขนาดเอามีดเนี่ยไปปาดคอเล่าเลือดมาเติมอีกต่างหากในตอนนี้เนี่ยพระเอกกับนางเอกมันก็เริ่มกลัวแล้วแบบเฮ้ยหญิงมึงบ้าเปล่าวะและหญิงเนี่ยก็บอกว่าเอ้าใครเป็น virgin มั่งบอกหน่อย ซึ่งอีทั้งนางเอกทั้งพระเอกเนี่ยมันก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองเนี่ย virgin นะเพราะกลัวอาจจะโดนดูถูกมั้ง แต่อีหญิงเนี่ยก็เลยไปดมฟุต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 ที่จิ๋มของนางเอก แล้วก็บอกว่าโอ้เธอเนี่ย มีกลิ่นของความบริสุทธิ์กลิ่นของนางฟ้านางสวรรค์ฉันต้องการเธอนะ เอางี้เธอเนี่ยถอนเกงออก ฉันต้องการสิ่งที่อยู่ข้างในของเธอเนี่ยก็งงว่าแบบเอ้ยจะเอาอะไรของกูวะ แล้วก็ให้พระเอกเนี่ยหันหลังกลับไปซึ่งสิ่งที่หญิงต้องการเนี่ยก็คือผ้าอนามัยแบบสอดของนางเอกแล้วก็เลือดประจำเดือนนะครับพอเอาออกมาเนี่ยเลือดแม่งก็ไหลมาฟูมฟูมฟูมโอ้โหแม่งคือผู้หญิงเนี่ยแม่งมีประจำเดือนเลือดเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะพอพระเอกหันมาเนี่ยก็แบบโอ้โหทำไมมันเลือดไหลพุ่งขนาดนั้นวะไอ้นางเอกก็แบบโอ้โหเป็นผู้ชายมันปอดแหกได้ขนาดนี้วะอีหญิงเนี่ยก็หันไปหาพระเอกแล้วบอกว่าถึงตานายแล้วเอามันออกมาพระเอกก็งงว่าเอาอะไรวะพระเอกแม่งก็งื้องะซื่อบื้อไอ้หญิงเนี่ยมันก็เลยผลักพระเอกล้มลงไปแล้วก็ขึ้นไปคร่อมแล้วก็บึดจำบึดบึดจำบึดแป๊บเดียวเท่านั้นเจ็ดวิซึ่งอีนางเอกก็บอกโอ้โหผู้ชายนายเจ็ดวิพระเอกก็แบบเออผมขอโทษนะทำให้คุณ ผิดหวังหรือเปล่า หญิงก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกของฉันเหมือนกันมันก็แตกต่างจากที่ฉันคิดไว้สักเล็กน้อยนะอ่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกเรามาทำพิธีกันต่อและอีหญิงเนี่ยก็ได้วัตถุดิบครบแล้วนะครับก็เอามาใส่รวมไว้ในไหซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยอีผีเนี่ยก็เริ่มที่จะเอาเศษเนื้อเศษเลือดเนี่ยมาทำลายวงเวทแล้วนะครับและอีหญิงเนี่ยก็ท่องมนต์ท่อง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 แล้วก็เอาเลือดนะครับมาวาดที่ท้องตัวเองวาดที่ท้องของไอ้นางเอกแล้วก็วาดที่ท้องของพระเอกและเอาไอ้ไหนั่นน่ะมันดื่มเข้าไป โหพอนางเอกเห็นเนี่ยก็รู้สึกแบบโหสะอิดสะเอียนมากแต่ก็ไม่ใช่แค่มีมันคนเดียวที่ต้องแดกแล้วก็ยื่นไปให้นางเอกอ่านางเอกมึงก็ต้องแดกเหมือนกันนางเอกมันก็แบบอึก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  แล้วพอจะยื่นให้พระเอก ซึ่งพระเอกเนี่ยมันก็ดื่มเลือดเข้าไปนะครับแต่ กลายว่าทำไมอีผีเนี่ยมันยังไม่หายไปอีกวะอ๋อไอ้ผ้าอนามัยแบบสอดเนี่ยพระเอกแม่งไม่ได้กลืนเข้าไปด้วยคือพระเอกมันต้องกลืนอันนี้เข้าไปด้วยนะครับเป็นจุดสำคัญเลยแต่พระเอกเนี่ยแม่งก็แบบโอ้ยกูไม่อยากแดกเลยทำไมต้องบังคับให้กูแดกผ้าอนามัยแบบสอดชุ่มไปด้วยเลือดแต่พระเอกเนี่ยยังไงก็กลืนไม่ลงนะครับแล้วก็บ้วนออกมาใส่หน้านางเอกกลายว่าหน้านางเอกเนี่ยเละเลยนะครับเหมือนกับน้ำกรดเนี่ยมาราดใส่หน้าเลยนะนางเอกเนี่ยก็ทุรนทุรายโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บมองไม่เห็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยและไอ้ผีเนี่ยมันก็เข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วนะฮะอีหญิงกับพระเอกเนี่ยก็เลยรีบวิ่งหนีนะครับแต่พระเอกเนี่ยจังไรกว่าก่อนจะหนีเนี่ยมันผลักนางเอกไปให้ไอ้ผีกินด้วยนะฮะแล้วพอวิ่งออกมานอกบ้านนะครับไอ้หญิงเนี่ยก็โมโหพระเอกมากแล้วก็เข้าไปต่อยนะครับแล้วก็บอกมึงเนี่ยมันกระจอกจริงไอ้ผู้ชายเฮงซวยและไอ้ผีเนี่ยมันก็เดินตามออกมาทั้งไอ้หญิงทั้งพระเอกเนี่ยมันก็แยกย้ายกันไปนะครับอีหญิงเนี่ยก็ขึ้นเรือพายนะฮะส่วนพระเอกเนี่ยก็รีบวิ่งหนีและในตอนนั้นเองที่รถตำรวจมันก็เข้ามาพอดีอีผีเนี่ยก็เลยเลือกไปฆ่าตำรวจในรถตายห่ากันหมดเลยนะฮะตัดมาอีกทีที่พระเอกเนี่ยกำลังวิ่งเข้ามาในป่าแล้วก็เจอศพเพื่อนมันไอ้หนวดเนี่ยตายแบบหน้าเละเลยนะครับแล้วก็มีกล้องส่องทางไกลออกมาเนี่ย ปักอยู่ที่หน้าคือตอนแรกที่พระเอกเห็นพระเอกยังงงเลยว่าแบบเฮ้ยนี่เพื่อนกูจริงเหรอวะเนี่ยโหสภาพแม่ง จำไม่ได้เลยอะและตอนนั้นเองที่อีหญิงเนี่ยก็โผล่มาแล้วก็เอากล้องส่องทางไกลเนี่ยหยิบขึ้นมาจากหน้าศพไอ้หนวดแล้วก็ฟาดไปที่กระบาลของพระเอกจนตายเลยนะครับและอีหญิงเนี่ยก็เลยคิดว่าจะสู้ประจันหน้ากับอีผีแบบตรงๆตัวๆเลยถึงขนาดแบบทำมือเรียกเข้ามาเอามามาสู้กับกู แล้วพอมันวิ่งเข้ามาสู้กันนะครับอีหญิงเนี่ยแม่งก็เอาใส่กระจกแทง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 อีผีเนี่ยไม่เป็นหาเลยเลยนะครับผมแล้วก็เอามันเนี่ย ต่อยเข้าไปหน้าหญิงต่อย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  แล้วก็เอามือเนี่ย แหวกหน้าหญิงจนเละตายเลยนะครับผมและพอตัดมาอีกทีเนี่ยก็เป็นอีผีนะครับกำลังจะเดินเข้ามาในบ้านใครก็ไม่รู้นะครับหรือว่าที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์ไปรษณีย์นะ กำลังจะเข้าไปฆ่าคนในบ้านนะครับแล้วอยู่ๆก็ร้องอ้า และพออีผีเนี่ยมองไปที่ท้องตัวเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าท้องมันปูดขึ้นมาจนเหมือนกับว่ามีอะไรจะโผล่มาเลยนะครับ แล้วทันใดนั้นเอง หนังก็จบเพียงเท่านี้ครับเท่านี้เลยฮะซึ่งผมก็เดาว่าน่าจะเป็นไอหญิงเนี่ยแหละที่จะโผล่มาจากท้องอีผีเพราะตอนท้ายเนี่ยมัน กล้าสู้กับอีผีเนี่ยก็แสดงว่ามันน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะไม่ตายนะครับและหลังจากนี้นะครับก็คือความรู้สึกที่ผมได้ดูและการวิเคราะห์หนังจากผมนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับก็มีความยาวประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองนะซึ่งตอนที่ผมดูเนี่ยผมยอมรับเลยว่าโอ้โหแม่งโคตรเชี่ยเลยหนังอะไรไม่สนุกเลยวะแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเพื่อนๆที่ฟังเนี่ยสนุกกับมันหรือเปล่าก็ขอให้สนุกแล้วกันนะและมันก็มีสิ่งที่ผมไม่ชอบเยอะมากๆเลยนะครับผมจะขอไล่เรียงไปทีละอย่างเลยแล้วกันนะอย่างหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังสยองขวัญนะแต่ผมรู้สึกว่ามันดำเนินเรื่องได้ช้ามากเลยนะคือผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้อง เล่าให้มันมากมายว่าพระเอกเนี่ยแม่งเป็นคนส่งไปรษณีย์ ไอ้พวกนางเอกกำลังขับรถจะมาที่บ้านคิตตี้ซึ่งมันเยินเยอะมากและไอ้ช่วงที่พระเอกเข้ามาถึงบ้านของคิตตี้แล้วเนี่ย เดินตามหาคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยคือมันเดินหานานมากเลยนะที่ผมเล่าเนี่ยมันเล่าแป๊บเดียวแต่ในหนังเนี่ยแม่งประมาณเกือบห้านาทีอ่ะก็แบบมึงก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละซึ่งแบบตอนที่ผมดูตัวอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่าอีผีเนี่ยมันดูน่ากลัวดีแบบเลือดเต็มตัวเลยมันจะออกมาทำอะไรมั่งวะโหแต่กว่าอีผีเนี่ยจะโผล่มาเนี่ยประมาณครึ่งเรื่องเลยนะ แล้วพอโผล่มาก็มาเดินแบบช้าๆง่อยๆช้าๆง่อยๆส่วนพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็แบบฮะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ซึ่งไอ้ระหว่างที่มึงกำลังพูดอยู่เนี่ยมึงสามารถวิ่งหนีไปได้ไกลมากนะเพราะอีผีแม่งเดินโคตรช้าเลยแต่ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เข้าใจเหตุผลว่าทำไมถึงต้องให้พระเอกเนี่ยมันมีลักษณะนิสัยแบบบื้อๆโง่ๆห่วยๆก็เพราะว่าจะได้เหมือนแบบไม่มีข้อครหาว่าเอ้ยมึงเป็นผู้ชายทำไมไม่สู้ไปเลยวะอะไรเงี้ยก็เพราะพระเอกมันขี้ขลาดไงเออมันก็เลยต้องรีบวิ่งหนีเข้ามาในบ้านซึ่งตอนที่เข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้ครอบครัวไอ้ลุงไอ้ชายไอ้หญิงเนี่ย แม่งน่าอึดอัดกว่าไปอยู่กับไอ้ผีข้างนอกอีกนะเพราะแม่งเอาปืนจ่อตลอดเวลาคือไม่รู้กูจะตายเมื่อไหร่อย่างอีผีเนี่ยแม่งเดินช้าๆกูวิ่งหนีทันแน่นอนแต่แม่งก็ไม่ทำแม่งก็ยังอยากอยู่กับไอ้ครอบครัววิปริตเนี่ยโอเคไม่เป็นไรแต่ไอ้ตอนที่เข้ามาในบ้านเนี่ยถ้าสังเกตดีๆเนี่ยคือซีนข้างนอกเนี่ยคือมันเป็นตอนกลางดึกแล้วนะ แต่ซีนที่อยู่ในบ้านสึกเป็นตอนเช้า คืองงมากคือเหมือนมึงถ่ายคนละวันน่ะแล้วก็ไม่ดูแสงให้มันดีๆอ่ะแม่งก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ้โหแม่งโคตรโดดเลยและไอความเชื่อที่สุดของหนังเรื่องนี้ก็คือตอนช่วงทำพิธีกรรมนี่เองฮะคือพระเอกนางเอกเนี่ยมันก็จะงงว่าแบบเอ้ยไอ้หญิงมึงทำอย่างนี้เพื่ออะไร ทำไปทำไมซึ่งไอ้หญิงก็ไม่อธิบายหาเลยนะแม่งอยู่ๆก็จะมาแบบเฮ้ยขอเลือดหน่อยขอเมนหน่อยขอน้ำว่าวหน่อยเอ้ยมึงไม่อธิบายอะไรหน่อยเลยเหรอแล้ว เวลาที่มันพูดเนี่ยมันก็จะพูดแบบกำกวมอ่ะคือเป็นเหมือนแบบภาษาเวทมนต์ภาษาอัญเชิญเทพอะไรของมันอ่ะแล้วก็ไม่มีรูปอะไรประกอบเลยนะจนช่วงเนี้ยมันทำให้ผมเข้าใจไอ้หนังเรื่องอื่นๆเลยนะที่เวลาจะพูดถึงเรื่องความลี้ลับเรื่องเวทมนต์เรื่องความพิศวงเนี่ยทำไมเขาจะต้องเหมือนไปเปิดหนังสือเก่าแล้วต้องมีภาพประกอบด้วย เพราะว่าไอ้ภาพประกอบเนี่ยมันสำคัญและทำให้คนดูเนี่ยมันเข้าใจในสิ่งที่หนังจะสื่อไง แต่พอมึงไม่มีหนังสือไม่มีรูปภาพ ไม่มีแม้แต่อักษรให้ดูด้วยซ้ำอ่ะแม่งเราเลยไม่เข้าใจว่ามึงจะทำอะไรกันวะ มึงพูดอะไรกันวะเอาจริงนะผมมองว่าถ้าเป็นหนังเนี่ยต่อให้ไม่มีคนพูดหรือว่า ไม่มีฟอนต์น่ะภาษาภาพมันก็ควรจะสื่อสารให้คนดูเข้าใจไงมันผมรู้สึกว่ามันไม่ทำงานกับคนดูเลยโอเคคนชอบหนังสยองขวัญเนี่ยมันอาจจะชอบเรื่องความเลือดเลือดความแย่ๆแอะซึ่งผมก็ชอบนะแต่คราวนี้ไอ้หนังเรื่องนี้เนี่ยแม่งเหมือนแบบ ไม่รู้จะเล่าอะไรดีกูปาดข้อมือตัวเองแล้วกันปาดปืดปืดปืดอ่ะเฮ้ยเล่าไงดีวะอ่ะปาดปืดปืดปืดจนไอ้ชายแม่งเสียเลือดตายห่าเลยผมมองว่าในการกระทำอะไรแต่ละอย่างอ่ะมันก็ควรจะเล่าด้วยหรือเปล่าว่าทำแบบนี้เพื่อไปต่อสิ่งนั้นสิ่งนี้ซึ่งผมมองว่าถ้าหนังเนี่ยมันมีภาพประกอบหรือว่าเล่าซะหน่อยว่าไอ้วงเวทที่มันเขียนที่ท้องพระเอกนางเอกแล้วก็เขียนให้ตัวเองเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงมันมีอิทธิฤทธิ์หรือว่ามีผลอะไรแตกต่างกันบ้าง ก็น่าจะสนุกยิ่งกว่านี้นะเพราะไอ้วงเวทแต่ละที่มันเขียนเนี่ยไม่เหมือนกันด้วยนะพอมันไม่อธิบายอะไรคนดูเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าคนดูเนี่ยเหมือนเป็นคนนอกแล้วก็ไม่สนใจคนดูเลยทำให้เราเนี่ยมองว่า เหมือนโดนทิ้งอ่ะอ่ะมึงจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ช่างมึงกูจะเล่าหนังแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงซีนที่มันที่สุดเนี่ยก็คือซีนที่อีหญิงเนี่ยมันไปสู้กับอีผีแบบตัวต่อตัวแล้วแม่งก็แทงกระซัวกระซัวกระซัวอีผีแม่งเอามาต่อยต่อยต่อยแหกหน้าเละดันมีความยาวไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำนะครับโอ้คือแบบมึงทำหนังสยองขวัญแบบไม่เอาใจคนดูเลยอะ คือคนคนดูหนังสยองขวัญเนี่ยมันก็อยากจะดูอะไรที่เป็นแบบนี้ไงแต่มึงให้กูดูอะไรเนี่ยหรือถ้ามึงเอาอีผีเนี่ยไปดูให้กูดูสักหน่อยเนี่ยก็น่าจะมันยิ่งกว่านี้นะซึ่งไอตอนที่อีผีไปฆ่าตำรวจเนี่ยเราไม่ได้เห็นนะเราจะเห็นเป็นแค่ได้ยินเสียงตำรวจว้าว้าอือจากที่ไกลๆเออมึงทำกับกูได้ซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับผมให้คะแนนไปที่สามคะแนนเท่านั้นครับสิ่งที่ผมชอบเนี่ยมันก็ยังมีในส่วนของเรื่องคอนเซปต์ไอเดียนะที่ให้ผู้หญิงเนี่ยเหมือนแบบเปลือยแล้วก็มีเลือดเต็มตัวเลยมันทำให้รู้สึกว่าเออไอ character นี้เนี่ยมันดูน่าสนใจนะมันดูน่าพิศวงดีแล้วหน้าตาที่มันเดินตรงมาแบบไร้อารมณ์เดินทะลุ ทะเลสาบขึ้นมาเนี่ยเออผมรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้มวลเหล่านี้เนี่ยมันมันดูมีเสน่ห์นะมันดูเหมือนเป็น character สยองขวัญที่น่ากลัวดีอะแล้วก็ production ของเขาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคเลยนะไม่ได้ถึงกับแย่นะครับผมแต่ในส่วนเรื่องของการลำดับเรื่องเล่าเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหแม่งแย่มากเลยนะครับผมแล้วเพื่อนๆที่ฟังสปอยหนังเรื่องนี้นะครับมีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับสนุกหรือเปล่าหรือว่าน่าเบื่อนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมผมรออ่านทุกคอมเมนต์เลยนะฮะและคราวหน้านะครับผมจะเอาหนังเรื่องอะไรมารีวิวมาสปอยให้ฟังกันอีกเนี่ยก็ฝากกด subscribe กันไว้ด้วยนะฮะแล้วก็สามารถฟังคลิปอื่นๆได้จากตรงนี้ได้เลยฮะคลิกลิงก์ที่หน้าจอได้เลยนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับดูหนังนอกกระแสก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับเย้